ไม่มาสักทีอ้าวมาแล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย นี่น้องมานี่ก่อน
มีอะไรมั่งคะ
จะกินอะไรคะ
มีอะไรมั่งคะ
อ่านค่ะ สั่งได้ยังคะ เลือกนานจัง
งั้นเอาเล็กหมูน้ำตกก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ทำไมไม่มีพนักงานอยู่เลยอ่ะ พี่คะสั่งอาหารหน่อยค่ะ
โต๊ะยังไม่ได้เพลวเลย มาเหมาะ
เออพี่คะมีอะไรบ้างเหรอคะ
อ่านสิคะน้อง
เออเอาบะหมี่แห้งค่ะ
ค่ะ
เอ้ยพูดดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องทำหน้าทำตาเลย
อ่ะน้อง
เอยเออ พี่คะ
มีอะไร
เออพี่คะขอน้ำด้วยแก้วหนึ่งค่ะ
นู่นไง อ่านไม่ออกเหรอ บริการตัวเองอะ ไปดิ
อ่ะอ๋อขอโทษค่ะโหอะไรเนี่ยแค่พูดดีๆเองไม่เห็นต้องขึ้นเสียงใส่เลย
หิวอะหนูอยากกินร้านนี้อ่ะ
เออร้านนี้ก็ดูใช้ได้นะลูกไปนั่งกันไป เอาเก้าอี้มานั่งลูกนะ นั่งตัวนี้มา เอ๊ะ แล้วพนักงานเขาไปไหนเนี่ย น้องคะสั่งอาหารหน่อยค่ะ
มาเหมาะ มาอย่างนักเนี่ย อิดก็อิด
มีเมนูอะไรบ้างคะ
นู่นค่ะ
นู่นหมายถึง ไม่มีเมนูเป็นรายการอาหารหรอคะ
ไม่มีค่ะ
อ้าวอิงติงเขามีก๋วยเตี๋ยวอะลูกหนูเอาเส้นอะไรคะ
เอา บะหมี่ค่ะ
บะหมี่กินแต่บะหมี่อะเปลี่ยนเป็นเส้นใหญ่อะไหม
ไม่เอาเอาบะหมี่
เอาบะหมี่เหรอแล้วเอาหมูหรือเอาเนื้อ
เอาหมู
เอาหมูเหรอ ใส่ผักหน่อยนะไม่ค่อยได้กินผักเลยลูก
ไม่ใส่ผักค่ะ
เฮ้ย
ใส่ผักหน่อยนะ
สองแม่ลูกนี่อย่ามาเรื่องมากนะ
อิงติงโตแล้วต้องกินผักลูกเข้าใจไหม
เลือกได้แล้วค่อยเรียกแล้วกันนะคะ
เอ้า ยังไม่ทันสั่งเลยไปไหนซะแล้วเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ย
เอาบะหมี่ใส่หมูไม่ผักค่ะ
แม่ยังไม่ได้สั่งเลยลูกไปไหนเราก็ไม่รู้เนี่ย
แม่ค่ะฉันเอาบะหมี่ ใส่หมูไม่ผักค่ะ
น้องคะน้องสั่งอาหารค่ะ โอ้ยอิงติงรอหน่อยนะลูก
ค่ะ
หิวแล้วใช่ไหม น้องคะ บะหมี่แห้งไม่ผักนะคะแล้วก็ของพี่เอาเส้นใหญ่น้ำ ใส่ผักปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเนื้อเหมือนกัน
ค่ะ
เอ้ยน้องลืมสั่งน้ำค่ะ
ค่ะ เจ้าน้ำอะไรคะ ทำไมไม่สั่งเมื่อกี้เลยล่ะคะ จะสั่งหลายรอบอีกทำไม
สั่งช้าแค่นี้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะนิดเดียวเอง พี่เอาชาเย็นหวานน้อยนะคะแก้วหนึ่ง
ค่ะ แค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
โหย เป็นพนักงานเราโดนไล่ออกไปแล้วเนี่ยแบบเนี้ย เห็นใจเจ้าของร้านนี้จริงๆเลย <laughs> แป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวก็มาละอ่ะชาเย็นมาพอดีเลย โอ๊ยตายแล้วดีนะเนี่ยแก้วชาเย็นไม่แตกกระแทกงี้ได้ไงเนี่ย ของกินนะเนี่ย โหยจริงๆเลยชักจะโมโหแล้วนะเนี่ย ไม่ยังไม่มาสักทีอ้าวมาแล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย นี่น้องมานี่ก่อนน้องมานี่ก่อน มานี่เลยค่ะ
อะไรคะ
แม่หนูไม่กินผักอะหนูกินไม่ได้
พอลูก น้องคะก็พี่บอกแล้วไงคะว่าไม่ใส่ผักอะค่ะ ทำไมใส่ผักมาล่ะคะเนี่ยแล้วลูกพี่อะแพ้ผักอะผักชีลูกพี่กินไม่ได้เข้าใจไหมไปเปลี่ยนให้พี่เลยค่ะ
ไม่กินผักก็เขี่ยออกสิคะ
จะเขี่ยยังไงล่ะคะ ฮะ
ก็เขี่ยแบบนี้ไงคะ
อ้ายอะไรเนี่ย
อย่าง เงี้ยค่ะ
อะไรเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ
เอ้า
ฮะ
ก็ไม่กินผักไม่ใช่เหรอคะ ก็เขี่ยออกให้แล้วไงคะ
คุณจะเขี่ยแบบนี้ได้ยังไงทำไมคุณไม่ไปเปลี่ยนมาให้ลูกฉันแพ้ผักชีกินไม่ได้เข้าใจไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ ทำมาแล้วก็กินแบบนี้แหละค่ะ
นี่ร้านนี้เนี่ยนะทำผิดแล้วยังมาโทษลูกค้าอีกคุณสั่งฉันสั่งอะไรฉันสั่งไม่เอาผักใช่ไหมแล้วทำไมมาถึงใส่ผักมาให้ไม่เข้าใจ
แล้วไงล่ะคะ ก็ทำมาแล้วก็กินสิคะ หรือว่ากระแดะกินผักไม่ได้
ไปเรียกเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะใจเย็นๆเกิดอะไรขึ้นคะลูกคุณลูกค้าเกิดอะไรขึ้น่คะ
นี สั่งไม่ใส่ผักอะทำผิดมาแล้วขอโทษก็ไม่มีแถมเอามือหยิบผักชีทิ้งอีกนี้ใช้ได้ยังไงอะ
เดี๋ยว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 จ๋า
ใช่ค่ะ ตอนนั้นนะคะหนูก็ขอเติมน้ำเขาก็มาว่าหนูพูดดีๆก็ด้วยไม่ได้ค่ะ
อ๋อ จ๋าทำไมทำอย่างนี้ลูกค้าทำผิดให้ลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนของให้ลูกค้าทำไมจ๋าไม่เปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วมาใช้มือหยิบของลูกค้าได้ยังไงฮะจ๋ายังอยากทำงานอยู่ไหมฮะต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณลูกค้าต้องขอโทษจริงๆค่ะจ๋าไม่ได้นะเราเป็นพนักงานเราทำแบบนี้ไม่ได้งานบริการเราต้องดูแลลูกค้าทำแบบนี้ไม่ได้จ๋าอยากทำงานอยู่ไหมคะต้องขอโทษจริงๆนะคะไปเปลี่ยนมาใหม่ให้ลูกค้าไป
ไม่เปลี่ยนค่ะ
จ๋า จ๋าจะทำงานไหม อย่างนี้ทำให้ร้านเราเสียหายนะจ๋า ขอโทษลูกค้าเดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรผิด
อย่างนี้ไม่ผิดได้ไง ลูกค้ามีพยานหลายคนมากเลย แสดงว่าจ๋าทำมาหลายครั้งแล้วทำให้ร้านเราเสียหายไม่ได้นะจ๋า ไปเปลี่ยนมา
ไม่ค่ะ
งั้นฉันไล่เธอออก
ออกก็ได้ค่ะ ไม่อยากอยู่หรอกค่ะ เงินเดือนก็ได้น้อย
จ๋า ถ้าเธอนิสัยแบบนี้นะ เธอจะไม่ได้ทำงานที่อื่นอีกแล้วนะจ๋า ไม่มีใครเขารับเธอเข้าทำงานนะ ถ้าเธอไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ งานบริการมันต้องนิสัยดีกว่านี้นะจ๋า แย่จริงๆเลย ต้องขอโทษจริง ๆนะคะ คุณลูกค้าต้องขอโทษจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมื้อนี้ไม่ต้องจ่ายเงินแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนมาให้ใหม่ด้วยนะคะ ต้องขอโทษจริงค่ะ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ขอโทษจริง นั่งก่อนค่ะ นั่งก่อนค่ะ
จริงๆรอแป๊บหนึ่งนะลูก
ค่ะ
เขาคงไม่ทำผิดมาแล้วแหละ รอแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยเจอลูกค้า ไม่เคยเจอพนักงานแบบนี้
ลูกค้าคือหัวใจหลักของคนรักงานบริการ
เฮ้ย มาอีกแล้ว มาทำไมเยอะแยะเนี่ย เหนื่อยก็เหนื่อย มาอย่างเหมาะมาอย่างนักเนี่ย อิดก็อิด
พร้อมมองก่อน มองก่อนมองนี่ก่อน
ไทยหรือว่า
พูด
ไทยหรือว่าเมือง
เหนือก็ได้อะ5 4 3 2
เฮ้ย สองเมลูอยู่มาเรื่องมากแตะ เลือกได้แล้วเลือกแบบ
อีกเทคหนึ่งมา